ถุงเงินมานอนกับเขาเดี๋ยวถุงเงินเลยอ้าวถุงแมวเอาใหญ่แล้วแมวอ่ะไอ้แมวเอาใหญ่แล้วไอ้แมวอ่ะ ไอ้แมวเอาใหญ่แล้ว <laughs> มาทีไรหนูก็เล่นกันแป๊บๆมานะ ถุงเงินไม่เอาแล้วถุงเงินเมาแล้วไอ้ถุงเงินเมาแล้ว ไอ้ถุงเงินเมาแล้วถุงเงินลูกแม่เมาแล้วไม่กินก็เมาแล้ว ท้องไข่ช่วยจังท้องไข่ช่วยจังช่วยจังช่วยจัง ท้องไข่ช่วยจัง เอาแล้วไอ้ถุงเงินเริ่มแล้ว ถุงเงินเริ่มแล้วค่ะถุงเงิน ถุงเงินเริ่มแล้วเดี๋ยว <laughs> ถุงเงินเริ่มแล้วเอามาเล่นกับครับมา เมาก็กลัวเขาเป็นแมวจร ไม่ใช่แมวบ้านต้องเจียมตัวให้แมว บ้านเขากินก่อนเขาหนีแล้วแมวจรถึงจะมาใช่ไหมลูก ถุงเงินเอาแล้วถุงเงินเอาเงินเอาใหญ่แล้วเอาถุงทองเอาใหญ่แล้วถุงทอง เอาถุงเงินทำไมไม่เอาล่ะลูกฮะถุงเงินไม่ฟินแล้วเหรอลูกฮะ เอาถุงเงินทำไมทำเงินเฉยเลยถุงเงินนะ ฮะ ถุงเงินไม่เอาเลยลูกฮะถุงเงินไม่เอากับเพื่อนนะลูกเขาเป็นเงินใหญ่แล้วลูกนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะเมาแล้ว <laughs> ถุงเงินถุงเงินทำไมไม่เอาเลยถุงเงินนะถุงเงินไม่เอากับเพื่อนเลยถุงเงินนะฮะ ทำแย่แมวนานๆจะเอามาให้ทีบางทีแม่ก็ลืมแล้วแม่ไปเจอแม่ก็คิดได้ถ้าแม่บางทีแม่ก็ลืมพากัน สมุนไพรแมวนะคะสมุนไพรแมวนะคะ <laughs> จังไรก็ตกกันเนี่ย <laughs> จังไรก็ตกกันเนี่ย <laughs> จังไรก็แย่งแย่งไงก็นานๆแม่จะเอามาให้ทีนะสมุนไพรหนูอยู่ข้างนอกหนูหากินได้ไหมล่ะแม่อยู่ข้างในแม่ก็เอามาให้ <laughs> ถุงเงินนะถุงเงินเอ้ย ถุงเงินจ้าถุงเงิน <laughs> เอ้ยสมุนไพร
นอนได้ทุกท่าเลยนะแกนะ <laughs> แต่ละวันนี้นอนได้ทุกท่าเลยนะ นอนได้ทุกท่าเลยนะ <laughs> ทำไมนอนอย่างเงี้ยลูกฮะทำไมนอนอย่างเงี้ยนอนได้ทุกท่าเลยนะเนี่ยก็นอนงั้นเนี่ยก็อย่างงี้นะมาดเจ๊นะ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  มาดูมาดู ดูมาดูอะโวคาโด อะโวคาโด อะโวคาโดอะโวคาโดมันเป็นยังไง เป็นยังไงเนาะไอโวคาโดเอาไหมเอาไหมเอา